ยงปรบมือต้อนรับปุยฝ้าย เอฟ สี่ ครับ โอ้โหเชิญ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่ว่านอกเหนือจากในเรื่องของปัญหาเฉพาะจุดแล้วต้องลดเพิ่มเติมด้วยนะครับในเรื่องของความสวย
อะไรคะ โอ้โห
เพราะไม่เจอนานสวยขึ้นเยอะเลย ไปทำอะไรมาบอกมาเดี๋ยวนี้
ก็เปล่าค่ะ ก็ยังปกติดีค่ะ สงสัยได้เข้ามารีฟ้านะคะเลยสวยขึ้น
เห็นไหมครับอวยกันไปอวยกันมานะครับผมเพราะว่าเรามาดองกันแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
พูดถึงการที่น้องปุยฝ้ายได้รับการเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยรู้สึกไงบ้างกับทางมาริฟานส์ปฏิลาที่เขาเชื่อใจมั่นใจในตัวเราครับ
โอ้โห ต้องขอบอกว่าตอนตอนแรกนะคะที่ที่ทราบว่าตัวเองได้เป็นพรีเซนเตอร์
ครับ
ก็คือจริงๆแล้วตกใจจนเงียบไปอะค่ะ จนจนพี่ก็ถามว่าตกลงดีใจหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
จริงๆช็อกไปเลยว่าเฮ้ยเราโชคดีขนาดนี้เลยเหรอเคยคุยกับเพื่อนเล่นว่าทำไมเราไม่มีโอกาสได้เป็นพรีเซนเตอร์สถานลดน้ำหนักบ้างเนาะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมฝันก็เป็นจริง
ไม่คิดว่า ใช่ค่ะฝันเป็นจริงค่ะ
โอ้โหนะฮะรู้สึกดีใจ
เพราะลำ ลำพังลดเองนี่มันยากเย็นมากอะค่ะ
ครับ อย่างอย่างอย่างปุยฝ้ายนี่เริ่มต้นนี่คุณคุณแอดให้เป็นคอร์สอะไรครับเริ่มต้น
คือจริงๆ ถ้าถ้าเราดูจากจากรูปร่างน้องแล้วนะคะ อย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบคือน้องจะมีปัญหาแค่เฉพาะส่วนแค่นั้นเอง
ครับเดี๋ยวมีลูกเดี๋ยวมีลูก
นะคะ ซึ่งซึ่งคอร์สที่เราให้น้องเนี่ยเป็นตัวเป็นตัวเร่งเร่งคอร์สเพราะว่าตรงนี้เนี่ยน้องจะต้องรีบผอมแล้วก็สวยให้ได้นะคะ โดยที่เรามีไทม์ไลน์ของเราอยู่คือ หก สัปดาห์นะคะ
โอ้หกสัปดาห์ก็สวยได้
หกสัปดาห์ได้ค่ะ นี่น้องนี่น้องเข้าไปทำทรีทเมนต์แค่แค่สองอาทิตย์เองนะคะ เท่าที่ดูล่าสุดนี้คือเอวลดลงไปแล้วสองนิ้ว
โอ้โห
นะคืออันนี้คือแค่สองสัปดาห์
โอ้โหสุดๆปรบมือหน่อยครับกำลังใจ โอ้โห
แฟนคลับดีใจค่ะแฟนคลับ
นี่แค่สองอาทิตย์
คือถ้าจะสังเกตเห็นวันนี้ไม่ไม่ทราบแฟนคลับสังเกตเห็นไหมว่าว่าน้องเขาจะดูดูรูปร่างเริ่มเริ่มดูดีขึ้นนะคะ สมส่วนขึ้น คือของน้องเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นคนคนที่โครงร่างสวยมากเป็นคนที่โครงร่างสวยมาก
ครับ
เพียงแต่ว่ามีส่วนเกินนิดหน่อย คือถ้าเราถ้าเป็นรูปเนี่ยเราเอากันกรรไกรเหลาไปนิดนึงเนี่ยนะคะตัดออกไปนิดนึงเนี่ยน้องจะ perfect มาก ซึ่งตอนนี้เนี่ย เรายังไม่ให้เห็นตัวจริงเนาะไว้วันที่เราเปิดตัวผอมแล้วเนี่ยจะเห็นชัดเจนกว่านี้นะคะ แต่วันนี้เนี่ยถ้าดูจากเอวหน้าท้องเราจะเห็นว่าน้องเนี่ย เริ่มเข้าที่แล้วใช่ไหมคะ
ครับผมโอ้โหไม่แน่อาจจะมีซิกแพค ในอนาคตหรือเปล่าเยอะไปไหมเยอะไปเนาะเอาแบบให้เรามั่นใจจริงเหรอ
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมคะ แต่หนูก็ชอบนะ ค่ะชอบชอบซิกแพคค่ะ
โอ้โห มีมีคอร์สซิกแพคไหมฮะมาริฟานเมื่อกี้นี้บอกว่าสองอาทิตย์นี้ลงไปประมาณสองนิ้วน้องๆสนใจใช่ไหมครับแฟนคลับสนใจ ศูนย์ สอง เจ็ด สอง ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง เก้า โทรเลยวันนี้ใช่ไหมครับหรือว่า moneyfast dot co dot th ด้วยนะครับข้อมูลมาปึ๊บมากเพราะว่านี้เอาใจเต็มที่เลยนะครับอ่ามาแล้วนี่ภาพอ๋อตอนนี้ทำไมฮะ
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้อันนี้จะเป็น
อันนี้เห็นเลย
อันนี้อันนี้เป็นภาพที่ที่รู้สึกว่าแฟนคลับจะเป็นถ่ายตอนที่น้อง
เล่นคอนเสิร์ต
เล่นคอนเสิร์ตอยู่ตอนตอนที่อยู่ในบ้าน
ค่ะ
เอ เอฟซีตอนนั้นอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนออกออกมาออกอัลบั้ม Extreme Army นี่แหละค่ะ
อ๋อ ไอ้นี่ชื่นชมหรือว่าทำร้ายน้องเขาครับถ่ายรูปนี้มา เห็นหน้าท้อง
มันมีอีกเยอะค่ะ
อีกเยอะเลยนะ
คือคือวันที่เราคุยกันเนี่ยน้องเขาบอกว่าโอ้พี่ขาแฟนคลับเนี่ยถ่ายรูปถ่ายรูปตอนหนูขึ้นคอนเสิร์ตมาเนี่ยหนูไม่กล้าเอาไปไว้ที่ไหนเลยเพราะว่าหนูต้องเก็บไว้เพราะว่าดูจากภาพแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามีส่วนเกินออกมานะคะอันนี้คือตรงช่วง หน้าท้องนะคะแล้วก็ส่วนเอวนะคะ
ครับ โอ้โห
นะคะจะเห็น
เอ่อออกแนวเพลนะฮะ ภาพขวาภาพชัดเจนมากนะครับ
หนูไปรอข้างหลังได้ไหมคะเดี๋ยวออกมาใหม่
แต่ <laughs> ตอนนี้หายไปแล้วนี่ใช่ไหมฮะ
ถ้าสังเกตตอนนี้จะไม่มีแล้วซึ่งอันนี้เป็นชุดเดียวกันกับที่
นี่
ชุดเดียวกันค่ะ
ใส่ ชุดเดียวกันนะคะ
โอ้โห
ใส่สบายขึ้นเยอะเลยค่ะ
รู้สึกเลยใช่ไหมคะ
รู้สึกค่ะหายใจออกแล้วค่ะ
ใส่สบายนี่ ใส่สบายกางเกงอย่างเดียวแหละครับ
ไม่ใช่ค่ะข้างบนด้วยปกตินี่ใส่แล้วมันจะหายใจไม่ค่อยออกอะค่ะ
อ๋ออึดอัด
แต่ตอนนี้สบายค่ะ
นี่เห็นไหมสองอาทิตย์ได้
ค่ะ
นะคะ
ผล
นะคะแล้วก็น้องก็จะมีปัญหาอีกส่วนหนึ่งอันนี้คือรูปคือต้นแขน
ครับ
นะคะซึ่งต้นแขนเนี่ยจะเป็นปัญหาที่สาวๆส่วนใหญ่จะมีปัญหากันนะคะเพราะว่าต้นแขนเนี่ยถ้าลดเองเนี่ยลดยากมากนะคะเพราะว่าถึงแม้เราจะยกเวทหรืออะไรเนี่ยมันก็คือไม่ใช่นิสัยของผู้หญิงที่เราจะมายกเวทกันทุกวันนะคะเพราะฉะนั้นต้นแขนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งซึ่งตอนนี้ทราบมาว่าลดไปแล้วประมาณนิ้วกว่าใช่ไหมคะ
ค่ะต้นแขนก็ลดลงมาแล้ว
ลดลงไปเยอะนะคือต้นแขนอันนี้ที่ที่ลงไปนะคะ
รวดเร็วมาก
เร็วมากเพราะว่าสำหรับน้องเนี่ยเพราะด้วยความที่น้องเป็นคนที่ไม่ไม่ออกกำลังกาย
ครับผม ครับ
ใช่ไหมคะน้องเป็นคนที่ไม่เออไม่ชอบออกกำลังกาย
อ่ะ นอนอย่างเดียว
ชอบรับประทาน
นอนเน้นทาน
ชอบรับประทานนะก็เลยก็เลยจะไขมันสะสมได้ง่ายง่ายกว่าคนอื่นๆเขานะคะพอคราวนี้เข้ามาทำทรีทเมนต์แล้วมีการกระตุ้นมีการเผาผลาญ
ครับ
นะมันก็จะทำให้น้องเนี่ยลดลงได้เร็วมาก
อืมนะฮะเรียกได้ว่ามีหลายคอร์สนะจะเป็นเร่งด่วนอ่าเขาเรียกว่าเห็นผลทันตาไม่ต้องถึงหกสัปดาห์ก็นี่แล้ว
ใช่ค่ะใช่
สองอาทิตย์นะฮะทั้งต้นแขนก็ดีหรือว่ารอบเอวก็ดี
เอ่อต้องขอบอกว่าต้นขานี่ก็
ต้นขาอีก
ลงข้างละครึ่งนิ้วค่ะ
ใช่
โอ
ข้างละ
้
คือซึ่งต้นขานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ที่จะที่จะลดยากเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่แค่มีไขมันแล้วมันจะมีตัวเซลลูไลท์นะคะซึ่งไขมันที่จะเป็นก้อนๆที่มันจะสะสมอยู่ที่ขา
เร็วมาก ค่ะ
ครับ
ซึ่งซึ่งน้องก็มีปัญหานั้นเหมือนกันเพราะว่าด้วยความที่คนเราถ้าไม่ได้ออกกำลังกายนะคะถึงแม้ว่าออกกำลังกายแล้วเนี่ยเรื่องระบบขับถ่ายหรือว่าระบบการดื่มน้ำที่ไม่ค่อยได้เยอะเนี่ยจะทำให้ตัวเซลลูไลท์เนี่ยสะสมกับผู้หญิงเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นขาเนี่ยจริงๆแล้วจะลดยากมากแต่ของน้องเนี่ยคือคือลงไปข้างละครึ่งนิ้วแล้วใช่ไหมคะเท่าที่เห็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องแอบถามคนที่เข้าคอร์สดีกว่าอย่างอย่างเวลาสองอาทิตย์ที่ที่ผ่านมาเนี่ย ฝ้ายเจ็บนะ เขาเบียวมี
อืม
เครียดเป็นตามท่านี้ไหม
หนูบอกพี่เขาว่าตบแรงๆเลยค่ะพี่หนูสะใจ
โอ้โหสาธิต
ไม่ใช่ค่ะก็
เจ็บไหมเจ็บไหมยังไงเอ่ย
มันก็ไม่ได้เจ็บค่ะแต่ตอนแรกๆก็ตกใจก็ถามพี่เขาว่าทำไมต้องตบด้วยอะไร
โกรธใครมาหรือเปล่ามาลงกับหนูอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ทีนี้พี่เขาก็บอกมันเป็นวิธีการนวดของที่นี่อะไรเงี้ยค่ะที่มันทำให้ไขมันแตกตัวแล้วก็ลดได้ง่าย
อ๋อ ครับผม
หนูก็เลยงั้นตบเลยพี่ไม่ต้องกลัวหนูเจ็บเต็มที่เลย
อืม เต็มที่ตบ
พี่เขาก็จัดให้ค่ะ
ตบจนสวยเช้งขนาดนี้เลย
ค่ะหนูยอมค่ะหนูยอม
นะฮะเต็มที่นะฮะแล้วก็ภูมิใจด้วยกับการได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ OnlyFans Body Line นะครับวันนี้เดี๋ยวคงต้องให้ปุยฝ้ายไปเก็บตัวก่อนเพราะว่าวันนี้แฟนคลับมาเยอะขนาดนี้แปดสิบเจ็ดเพลงเมื่อครู่นี้ดูในโผบอกจะขอร้องแปดสิบเจ็ดเพลง
ค่ะ พี่เสิร์ชร้องนะคะใช่ไหมคะ
ฮะ ไม่รู้อะสักสักหลายเพลงอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวให้ช่วงนี้ปุยฝ้ายไปเก็บตัวก่อนละกันนะครับอ่ะขอเสียงให้ปุยฝ้ายด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาละครับ ฉันฉันคิดว่ากลุ่มนี้คงจะเป็นญาติของทางทาซานนะ